วันนี้มาพบกับผมห้องน้ำสปอยหนัง หนังที่ผมจะมา spoil ในวันนี้มีชื่อว่า Nowhere ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่นำแสดงโดยเอนนาคาซิโล ทามัสโนวัส เมื่อหญิงสาวท้องแก่ติดอยู่ในคอนเทนเนอร์กลางทะเล เธอกับลูกจะเอาชีวิตรอดยังไง ก่อนจะไปรับชมนะครับรบกวนกดไลค์ให้ผมสักสิบไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอหน่อยนะครับ เปิดเรื่องมาที่มีอากับนิโคที่กำลังหนีจากการตามล่าของรัฐบาล นิโคได้จ้างคนพาข้ามชายแดน พอไปถึงสถานการณ์เริ่มคับขัน พวกเขานั้นขอเงินเพิ่ม แต่นิโคนั้นไม่มีให้ครับ พวกเขาเนี่ยก็เลยขอแหวนแต่งงานของนิโคกับมีอา ทั้งคู่เข้าไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ คนที่อยู่ในตู้นั้นส่วนใหญ่เป็นเด็กกับคนท้อง ซึ่งในประเทศเนี่ยเกิดสภาวะสงครามจากเหตุการณ์ประชากรล้นเมือง อาหารขาดแคลน สตรีมีครรภ์นั้นเป็นภัยต่อรัฐบาล มีอานั้นตั้งท้อง นิโคเลยตัดสินใจย้ายประเทศ นิโคเอาขนมให้กับมีอา ทั้งคู่จะกินมันหลังจากไปถึงจุดหมาย มีอากับนิโคนั้นมักจะมีประโยคเด็ดที่พูดด้วยกันอยู่เสมอ นิโคนั้นจะเริ่มก่อน นิโคจะพูดว่าผมรักคุณมากกว่าเมื่อวาน มีอาก็จะตอบกลับ บอกว่าแต่น้อยกว่าวันพรุ่งนี้ นั่งรถไปสักพัก นิโคนั้นก็นั่งนึกชื่อลูกในท้อง เขานั้นจะตั้งชื่อลูกว่าโนอา มีอานั้นพูดถึงใครบางคน บอกว่าถ้าเกิดเธอไม่ตาย แล้วเราทิ้งเธอเอาไว้ล่ะ จู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้น นิโคยืนอยู่ท้ายตู้ ประตูเปิดออก มีชาวบ้านหลายคนวิ่งกรูเข้ามา ชนเข้ากับมีอาจนล้มลงไป พวกคนที่พาพวกเขามานั้นยิงปืนขึ้นฟ้า บอกว่าจะมีรถอีกคัน ให้แบ่งกันไปคนละครึ่ง นิโคยืนอยู่ท้ายตู้ เลยโดนบังคับให้แยกกับมีอา ถึงแม้ว่าเขาจะขอร้อง แต่พวกนั้นก็ไม่ฟัง มีอาจ้องมองนิโคผ่านรูตู้คอนเทนเนอร์ เธอนั้นจำหมายเลขตู้คอนเทนเนอร์ของนิโคไว้ว่า หนึ่งศูนย์เจ็ด มีอาโทรไปหานิโค นิโคบอกว่าไม่ต้องห่วง รถพวกเรานั้นอยู่ใกล้กัน พอรถหยุด นิโคนั้นจะหนี อาทิตย์นี้มีเรือออกจากท่าแค่ลำเดียวเท่านั้น เรานั้นจะไปเจอกันที่นั่น หลังจากนั้นไม่นาน รถก็มาถึงจุดตรวจ มีอาแอบมองผ่านรู เจ้าของรถจำไม่ได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน หัวหน้าเลยสงสัย สั่งให้ลูกน้องไปตรวจที่หลังรถ พอเปิดประตูออก ทุกอย่างก็ปกติ หัวหน้าเดินตรวจ พวกมีอาแอบอยู่อีกฝั่งนึง หัวหน้าบอกให้ลูกน้องนั้นยิงปืน เพื่อวัดความกว้างของตู้คอนเทนเนอร์ พอวัดเสร็จ เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือการลักลอบขนคนข้ามแดน เขาสั่งให้ทุกคนนั้นออกมา ถ้าไม่ออก เขาจะยิงทิ้ง มีอาปีนขึ้นไปหลบบนหลังกล่องสินค้า ด้วยความกลัว มีหญิงสาวคนหนึ่งมามอบตัว แต่ก็โดนสังหารในทันที เขาไม่คิดจะปล่อย ตั้งแต่แรกเขาเปิดฉากยิงทุกคนที่อยู่ในตู้ ทุกคนตายหมด เหลือรอดแต่มีอา หลังจากจัดการเสร็จ ลูกน้องก็เข้ามาเก็บกวาด มีอารีบโทรหานิโค บอกให้เขานั้นหาที่ซ่อน พวกมันฆ่าทุกคน ผ่านไปไม่นาน รถก็ถึงท่าเรือ มีอาโทรหานิโค แต่ก็ไม่มีใครรับสาย มีอาเอาของในกระเป๋าออกมาดู เธองีบหลับไปด้วยความเหนื่อย แต่ก็ต้องตกใจตื่น เพราะว่าหัวนั้นกระแทก มีอามองผ่านรู ตอนนี้มีอาอยู่บนเรือ พร้อมกับพายุลูกใหญ่ มีอาตะโกนเรียกคนข้างนอกให้มาช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เธอกลิ้งไปมาในตู้เพราะแรงคลื่น ไม่นานก็มีคนขานรับ แต่ดูเหมือนจะไม่ทัน เรือนั้นกำลังจะจม มีอาหัวกระแทกจนสลบไป มีอาสะดุ้งตื่นเธอรีบลุกมองไปที่รูทันทีตอนนี้เธออยู่ท่ามกลางทะเลมีอาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูจอโทรศัพท์นั้นมันแตกเธอนั้นพยายามเอามือปลดล็อกเครื่องแต่ก็ไม่ได้ผลมีอาดูในกระเป๋าเจอโทรศัพท์เครื่องสำรองแต่เครื่องนั้นมันล็อกรหัสมีอานั่งตั้งสติอยู่สักพักเธอเนี่ยก็เริ่มเปิดกล่องสินค้าที่ติดมากับตู้ข้างในนั้นมีกล่องพลาสติกมีเสื้อมีหูฟังมีทีวี ในตอนที่เดินเปิดกล่องอยู่นั้นมีอาเจอรูรั่วจากกระสุนปืนน้ำมันค่อยๆไหลเข้ามาในตู้มีอาหันไปเจอกับมีดพับหลายหัวหล่นอยู่มีอาเปิดกล่องต่อไปเจอเข้ากับเหล้าและกล่องสุดท้ายเป็นกล่องที่ถูกยึดอยู่ข้างบนมีอาพยายามเปิดแต่ก็ไม่ได้ผลหลังจากนั้นเธอก็สำรวจไปรอบตู้ไปเจอเข้ากับสกอตเทปเลยเอาไปแปะกันน้ำรั่วไม่นานนักก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากข้างๆมีอานั้นมองผ่านรูเธอเห็นตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดที่นิโคอยู่ค่อยๆจมลงมีอารีบเปลี่ยนซิมการ์ดโทรไปหานิโคแต่ก็ไม่มีใครรับสายมีอาโทรหานิโคซ้ำๆเพื่อฟังเสียงเธอนั้นตัดสินใจใช้มีดพับกรีดข้อมือแต่จู่ๆเด็กในท้องนั้นก็ดิ้นเพื่อเตือนสติมีอานอนร้องไห้จนเผลอหลับไปตอนที่เธอนอนอยู่แผ่นไม้มันไหลไปที่ใต้กล่องมีอารีบลุกขึ้นหนีออกจากที่ตรงนั้นกล่องนั้นตกลงมาทำให้ตู้คอนเทนเนอร์นั้นค่อยๆจมมีอาสะดุ้งตื่นมันเป็นเพียงแค่ความฝัน พอมีอาได้สติเธอผลักกล่องแล้วใช้มีดตัดเชือกเพื่อเปิดดูว่าข้างในนั้นมีอะไรมีอาใช้มีดเปิดกล่องข้างในนั้นมีแต่กล่องพลาสติกเธอหยิบฝากล่องขึ้นมาดู มีอานั้นเหมือนจะคิดอะไรออกมีอาใช้มีดพับตัดยางรัดของกล่องพลาสติกเธอนั้นเอาไปอุดรอยรั่วแล้วใช้ท่อที่ติดมากับโฟมเสียบเข้าไปในรูเพื่อตักน้ำออกมีอาแปะสกอตเทปเพื่อวัดระดับน้ำในแต่ละวันถ้าเกิดน้ำมันสูงกว่าที่เธอตั้งไว้ตู้นั้นก็จะจมมีอาตรวจดูอุปกรณ์ที่มีอยู่เธอมีสว่านเจาะเหล็กหนึ่งอันขนมปังหนึ่งห่อปลากระป๋องหนึ่งอันน้ำจืดสองขวดไฟแช็กไฟฉายและก็เป็ดเหลืองอยู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายของนิโคนิโคนั้นบอกกับมีอาว่าคนขับทิ้งเขาไว้ที่นอกเมืองมีอาบอกว่าติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ลอยอยู่กลางทะเล เธอนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนิโคบอกให้มีอานั้นใจเย็นอดทนไว้เขาเนี่ยจะหาทางช่วยเธอเองและก็บอกให้มีอานั้นเปิดเครื่องไว้อย่าปิดเครื่องผมรักคุณมากกว่าเมื่อวานมีอาก็ตอบกลับแต่น้อยกว่าวันพรุ่งนี้ มีอาเริ่มปวดท้องคลอดเธอนั้นค่อยๆกินขนมปังทีละนิดและใช้กล่องพลาสติกเอาไว้เก็บฉี่ มีอายืนสูดอากาศผ่านรูเล็กๆมีอาได้ยินเสียงฟ้าร้องมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆน้ำคร่ำเธอแตกในคืนนั้นมีอานั่งหลบพายุอยู่ในกล่อง อยู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแต่เธอนั้นทำมันหล่นลงน้ำมีอาเบ่งคลอดท่ามกลางพายุ แต่ลูกของเธอนั้นไม่ร้องไห้มีอาพยายามปั๊มหัวใจจนสุดท้ายหนอนก็ลืมตาขึ้นมีอาเก็บรกไว้ในกล่องพลาสติกแล้วเธอนั้นก็หลับไป ผ่านมาวันที่สามน้ำเริ่มสูงขึ้นโนอาร้องไห้ไม่หยุดเธอนั้นไม่ยอมกินนมจนทำให้มีอานั้นเครียดมีอาหันไปเจอสว่านเธอนั้นก็นึกอะไรออกมีอากำลังจะใช้สว่านเจาะรูตู้คอนเทนเนอร์ โนอาร้องไห้ไม่หยุด จนมีอานั้นอารมณ์เสียเธอตะคอกใส่ลูกตัดมาที่ตอนเย็นมีอากำลังนั่งเหม่อตอนนั้นเองน้ำนมของเธอก็เริ่มมาครับมีอาลองให้นมลูกอีกครั้งรอบนี้มันได้ผลหลังจากให้นมเสร็จพอตกดึกมีอานั้นก็เริ่มเหนื่อยเธอนั้นเริ่มหิวหนักขึ้นเรื่อยๆเธอกินอาหารจนหมดเช้าวันถัดมาเธอใช้สว่านเจาะรูที่ตู้คอนเทนเนอร์แต่ตอนที่เจาะใกล้จะเสร็จแบตนั้นมันดันหมด มีอาลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้งแต่เธอนั้นก็ยังปลดล็อกเครื่องไม่ได้มีอาโมโหเธอนั้นปาข้าวของทิ้งเธอนั้นหันไปเจอมีดพับที่หล่นอยู่มีอาใช้ใบเลื่อยค่อยๆตัดมันพอตกเย็นเธอเหนื่อยมากมีอาเริ่มหิวขึ้นเรื่อยๆจนเธอทนไม่ไหวเธอก็เลยเดินไปหยิบกล่องใส่ลกขึ้นมากินตอนนั้นเองก็มีเสียงปลาวาฬดังขึ้น มีอามองหาที่มาของเสียงผ่านรู ปลาวาฬว่ายชนตู้จนมีอานั้นล้มลงเธอนั้นพยายามตีข้างตู้เพื่อไล่ปลาวาฬออกไป เช้าวันถัดมามีอาตัดตู้คอนเทนเนอร์ต่อแต่เธอนั้นทำใบเลื่อยหักมีอาหิวน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆจนเธอเกือบกินน้ำทะเลเข้าไปมีอาเห็นไอ้น้ำติดอยู่บนตู้เธอใช้ลิ้นเลียด้วยความหิวในตอนกลางคืนเธอฝันเห็นใครบางคนคนนั้นคืออูมาลูกสาวอีกคนของมีอาที่เธอพูดกับนิโคในตอนต้นเรื่องอูมาในฝันบอกว่าทำไมมีอาปล่อยให้คนพวกนั้นจับตัวเธอไปมีอาบอกขอโทษ แล้วเธอก็ฝันเห็นนิโคมานอนกอดด้วยทั้งคืน เช้าวันถัดมาฝนตกมีอาเอากล่องพลาสติกมาใส่น้ำฝนเก็บไว้ตอนนั้นเองปลากระป๋องก็ลอยมาพอดีมีอาหยิบขึ้นมาดูเหมือนว่าเธอนั้นจะนึกอะไรออกมีอาใช้สายรัดของสอดเข้าไปที่รอยตัดแล้วดึงมันออกจนสุดแรงมีอานั้นทำได้ เธอนั้นพาโนอาออกมาเจอพระอาทิตย์เป็นครั้งแรกมีอาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับโนอาเธอโยนมันลงไปในทะเลปลาเนี่ยว่ายมากินมีอาก็ปิ๊งไอเดียเธอใช้เหล็กมีดพับกับเชือกทำเป็นฉมวกแทงปลามีอาพยายามแทงปลาอยู่สักพักใหญ่จนเธอนั้นหมดแรงล้มตัวลงไปนอนตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเครื่องบินบินผ่านมาพอดีมีอานั้นรีบลงไปเอากระจกเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เธอนั้นรีบมากไปหน่อยขาของมีอานั้นขูดเข้ากับรอยตัดมีอาใช้กระจกสะท้อนแสงไปหาเครื่องบินแต่มันก็ไม่ได้ผลแผลของมีอานั้นลึกมากเธอใช้เหล็กจากแผงวงจรทีวีทำเป็นเข็มเย็บแผลด้วยความเจ็บมีอานั้นก็ล้มตัวลงไปนอนมีอาหันไปเจอกับสายหูฟังเธอนั้นก็ปิ๊งไอเดียอีกแล้วเช้าวันถัดมามีอาถักสายหูฟังทำเป็นแหพอพระอาทิตย์ขึ้นก็ถึงเวลาใช้งานจริงมีอาโยนผ้าอ้อมลงไปในน้ำเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อปลานั้นว่ายเข้ามากินเหยื่อเธอดึงปลาขึ้นด้วยความหิวมีอากินปลาทั้งเป็นตอนนี้ผ่านมาถึงวันที่เก้ามีอาประดิษฐ์สิ่งของให้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นเธอเนี่ยกักตุนเสบียงมีอาเขียนข้อความลงในกล่องพลาสติกเธอโยนมันลงไปในน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ วันที่ สิบสอง มีอาเล่าเรื่องของตัวเองกับนิโคให้กับโนอาฟัง มีอานั้นเป็นครู นิโคนั้นเป็นพ่อค้า ตอนที่เกิดวิกฤตอาหารขาดแคลนทำให้นิโคนั้นต้องปิดร้าน นิโคนั้นเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาหาทางออกได้เสมอ มีอาเล่าเรื่องลูกสาวอีกคนให้กับโนอาฟัง เธอคนนั้นมีชื่อว่าอูมา อูมานั้นอยากเป็นนักบิน หลังจากเปลี่ยนการปกครอง มีอากับอูมาหลบอยู่ในบ้าน นิโคนั้นเป็นคนออกไปหาอาหาร เวลาผ่านไปนานเข้า อูมานั้นทนอยู่ที่เดิมไม่ไหว เธอนั้นขอออกไปข้างนอก อูมาถูกจับตัวไป มีอารู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาโดยตลอด ในคืนหนึ่งมีอาได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาเคาะที่ตู้ มีอาเนี่ยก็เลยขึ้นไปดู อยู่ๆนิโคนั้นก็โทรมา บอกว่าเขานั้นไปหามีอาไม่ได้อีกแล้ว นิโคนั้นถูกยิงตอนที่หนีออกมา ตอนนี้เขาเสียเลือดมาก มีอาเอาเสียงของนิโคให้กับลูกฟัง เธอบอกกับนิโคว่าลูกของเรานั้นเป็นลูกสาว เธอชื่อว่าโนอา ก่อนจะวางสาย นิโคก็พูดเหมือนทุกครั้ง ผมรักคุณมากกว่าเมื่อวาน แต่น้อยกว่าวันพรุ่งนี้ มีอาหยิบขนมที่นิโคให้มา เธอนั้นร้องไห้ไม่หยุด หนังตัดฉากมาในวันที่ ยี่สิบหก น้ำขึ้นสูงถึงจุดที่ทำเครื่องหมายเอาไว้ มีอาต่อแพเตรียมไว้แล้ว ตอนที่ตู้คอนเทนเนอร์นั้นกำลังจะจม มีอาลืมเอารูปไว้ในตู้ เธอนั้นลงไปหยิบรูป มีอาหันไปเจอกับขนม เธอนั้นจะต้องเอามันไปด้วย ตอนที่มีอาว่ายน้ำไปเอา ขาของเธอนั้นติดเข้ากับเชือก ตู้นั้นจมลง โนอาลอยไปกับคลื่นทะเล มีอากลั้นหายใจดำลงไปตัดเชือก ตู้นั้นจมลึกลงไปเรื่อยๆ มีอาตัดเชือกสำเร็จ เธอว่ายน้ำขึ้นบนผิวน้ำ มีอาเรียกหาโนอาอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่เจอ อยู่ๆ ก็มีปลาวาฬพ่นน้ำออกมา โนอานั่นร้องไห้ มีอาว่ายน้ำตามเสียงไป พอไปถึงมีอาบอกกับลูก ว่าเธอนั้นทำเต็มที่แล้ว เช้าวันถัดมา มีเรือหาปลามาแถวนั้นพอดี พวกเขาเจอกับโนอาที่ลอยอยู่กลางน้ำ พวกเขาพาโนอาขึ้นมาจากน้ำและงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเอง พวกเขาเจอเข้ากับเชือกที่มัดติดเข้ากับแพของเด็ก พวกเขาดึงมันขึ้นมา เจอเข้ากับร่างของมีอา พวกเขาพยายามปั๊มหัวใจ จนคิดว่ามีอานั้นตายแล้ว เธอหันไปมองที่เด็ก แล้วลองทำมันอีกครั้ง มีอาลืมตาขึ้น เธอนั้นยังไม่ตาย พวกคนหาปลาวิทยุไปแจ้งยามชายฝั่ง มีอาร้องไห้ด้วยความดีใจ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ คุณผู้ชมนั้นคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ